มาพี่น้องมา ดีพกคือเก่าล่ะครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง เบิ่ง ยังบ่เบิดอยู่เด้ครับ พกเดียวนี่กินได้ดนเติบนะครับพี่น้อง แต่ว่าเก็บรักษาไว้ดีๆ <laughs> เอ้ย ขมอำลำ หูดันแกะๆ คือเก่าครับ นี่ ใส่ลงไป ขออนุญาตหัดยางไว้ก่อนครับพี่น้อง นี่นะครับ ถ้าบ่เทใส่ขวด มันจะระเหยออกมาอยู่ในถุงแบบนี้นะครับพี่น้อง ถ้าบ่าวเชนแนะนำก็คือต้องเทใส่ขวดไว้นะครับ ดีพก ต้มปากหนามหรือว่าปากหนามต้มแจ่วขมๆ เนี่ยครับพี่น้อง ต้มแบบเร่งด่วนนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเปื่อยบ่ มีวิธีอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวเชนบอกถ้าเปื่อยนะครับ <laughs> ต้มเร่งด่วนชั่วโมงหนึ่งนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ปกติปากหนามนี่ต้องต้ม 2 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง 2 ชั่วโมงขึ้นไปจึงสิเปื่อยนะครับ มา เอามันเบิดกันนะ <laughs> สิได้ไปร้านค้าใหม่ มาครับ ขาดบ่ได้นะครับ เอ็มเปิดฝา โบกซี่ใหญ่ๆ จักหน่อยครับ เมนูกับแกล้มครับมื้อนี้ บาดคอคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ย่อยข้าง <laughs> ซอยมานำแหน่จักหน่อยแล้วนะครับ ลองเบิ่งซิมแจ่วซะก่อน